เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global Mia 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ
เอาละสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Goddess of Victory NIKKE นะครับ ซึ่งณตอนนี้ตัวเกมก็เปิด Open Beta ในส่วนของ Store ไทยเรียบร้อยนะ เกมเนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะครับ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะ แล้วก็ผมเนี่ยจะมีโค้ดมาให้ด้วยนะครับ จากทางเพจเล่นเกมอะไรดีนะ สามารถเอาโค้ดมาเติมได้นะครับ ส่วนวิธีเติมโค้ดเนี่ยก็คือให้เราเข้ามาที่ตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยกดเข้ามาที่ตรงนี้นะ เสร็จปุ๊บนะครับมาที่โน้ตตรงนี้เลยนะฮะเนี่ยแล้วเลื่อนดูครับมันจะมีอยู่นะครับเนี่ยมันจะเขียนว่าช่องทางในส่วนของการแลก CD key นะครับให้เราเอาโค้ดเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะแล้วกดติ๊กไปปุ๊บนะครับมันจะทำการเด้งมาแบบนี้แล้วก็กด Tab to Enter เข้าไปนะครับผมเนี่ยแล้วมันจะขึ้นมาเป็นหน้าเว็บแบบนี้นะครับให้เราเลื่อนนิดนึงนะฮะเนี่ยลงมาด้านล่างเห็นไหมตัวเกมเนี่ยมันจะ sync ให้เราอยู่แล้วนะครับว่าเราอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหน แล้วก็ตัวละครชื่ออะไรนะครับให้เราเอาโค้ดเนี่ยมาใส่นะครับผมเนี่ยก็กรอกโค้ดเลยนะครับเนี่ยผมเอาโค้ดมาใส่ใช่ปะหลังจากนั้นนะครับให้เรากดตรงนี้ครับแลกรับทันทีปุ๊บนี่ฮะแล้วมันก็จะใส่โค้ดให้เราเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดเข้าไปข้างในตัวเกมอ่ะแล้วก็ไปดูที่จดหมายนะครับแค่นั้นเลยเนาะแล้วทีเนี้ยตัวของรางวัลนะครับที่เราไปกรอกโค้ดมาเมื่อกี้เนี่ยมันจะอยู่ในซองจดหมายตรงนี้นะครับกดเข้ามาดูนี่เห็นไหมแล้วก็กดรับได้เลยครับรับทั้งหมดให้เรียบร้อยแค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะประมาณนี้นะในส่วนของขั้นตอนการกรอกโค้ดนะครับส่วนการปรับตั้งค่าอะไรต่างๆก็กดเข้ามาที่ขีดตรงนี้แหละนะครับแล้วก็มาปรับตั้งค่าเอานะครับผมมันจะมีให้เราปรับการต่อสู้ปรับเรื่องกราฟิกปรับเรื่องเสียงก็ปรับเอาตามใจชอบเราได้เลยนะครับผมประมาณนี้ตัวเกมนี้เนาะจะเป็นแนว Live 2D TPS นะครับผมต้องบอกเลยว่าเราจะเจอกับสาวๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นนะในส่วนของเกมนี้นะครับซาเบลฮึมแล้วก็น่ารักมากๆทุกคนเลยนะครับผมเนี่ยตัวละครที่มันยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาสลับสับเปลี่ยนได้นะเห็นไหมดูดิเห็นปะซาเบลฮึมทั้งนั้นนะครับแต่ละคนโอ้โหนี่ดูฮะน่ารักไหมล่ะเป็นไงสุดจัดนะครับผมสาวๆนะทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการต่อสู้ก่อนกันละกันนะครับว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมตัวเกมเนี้ยหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าอ้าวตัวเกมมันเป็นแนวตั้งทำไมผมมาปรับเป็นแนวนอนได้ก็คือผมเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองนะครับมันจะปรับเป็นแนวนอนได้แต่ถ้าเล่นในโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ให้ไปโหลดแอปมานะครับมันจะมีแอปชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะสามารถปรับตั้งค่าให้ตัวเกมแนวตั้งเนี่ยเป็นแนวนอนได้นะครับจะได้เฉพาะบางเกมเท่านั้นนะโอเคเดี๋ยวเรากดเข้ามาที่แคมเปญตรงนี้นะครับปุ๊บก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการต่อสู้นะครับว่ามันเป็นแบบไหนเนาะนะครับผม นี่เข้ามาแล้ว ก่อนที่เราจะไปต่อสู้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ เราต้องบังคับตัวละครนะครับให้เดินตามแผนที่แบบนี้เนาะนะครับ แล้วก็สังเกตตรงนี้นะฮะว่ามันจะมีในส่วนของเนี่ยให้เราไปต่อสู้กับพวก monster ต่างๆอยู่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าหุ่นยนต์แบบนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะ จะเรียกว่าเป็น monster ก็ไม่ใช่เนาะนะครับผมเนี่ยวิ่งมานะครับ แล้วก็กดติ๊กเข้าไป นี่ครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปต่อสู้นะครับเขาก็จะบอกเลยครับว่าเราจะทำการปรับตั้งค่าทีมอะไรไงบ้างนะครับ เราสามารถตั้งตัวละครใหม่ได้นะ กดเข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็มาเลือกตัวละครได้เลยว่าเราจะเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกนะครับ ประมาณนั้นนะ แต่ว่านี่คือผมปรับตั้งค่าแล้วนะครับ หรือจะมากดอัตโนมัติก็ได้นะ มันก็ปรับให้แบบว่าอัตโนมัติเลยนะครับ สมมติว่าผมเอาตัวนี้ลงมาใช่ปะแล้วผมจะปรับอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะเอาตัวที่ดีที่สุดมาให้เรานะครับอย่าลืมกดบันทึกด้วยโอเค ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับก็กดเข้ามาตรงนี้เลย นี่ครับผมมันก็จะพาเราเข้าไปต่อสู้แล้วนะครับ ซึ่งบรรยากาศการต่อสู้เนี่ยแรก ๆ ก็อาจจะยังแบบว่ากดต่อสู้เองอยู่นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวละครที่เราเลือกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับ ตอนแรกๆมันจะยังไม่มี auto นะครับผมนี่เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะปิด auto ก่อนแล้วกันนะนี่ครับ กดปิดไปนี่โอเคเนี่ยฮะตัวละครหลักที่เราจะต้องบังคับก็คือตัวนี้นะครับผมหรือว่าเราจะ บังคับตัวอื่นก็ได้เห็นไหมนี่ครับ สังเกตดูตูดดิ ตูดเป็นตูดนะครับผม <laughs> เนี่ยเราต้องมาแบบว่าเนี่ยบังคับแบบนี้ครับเนี่ยประมาณนี้นะครับผม นั่นก็จะเป็นการตัวอะไรสักอย่างนะเพิ่มเลือดอยู่นะครับ นี่ครับยิงไปเห็นไหมประมาณนี้นะครับ เราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้นะนี่ครับสลับสับเปลี่ยนตัวละครเห็นไหมฮะเราจะไปบังคับตัวละครตัวอื่นก็ได้แล้วแต่นะครับผม นี่ ก็ยิงไปเห็นไหมฮะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นแบบ manual นะครับผมแต่ถ้าเรากดปรับ auto ปุ๊บนะครับมันก็จะทำการ auto ให้แล้วเห็นไหมเนี่ยใช้ skill ทุกอย่าง auto หมดเลยนะครับล็อก auto ด้วยนะครับ ประมาณนี้เห็นไหม แค่นี้เองครับ ตัวเกมมันเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับผมเกมมันไม่ได้ซับซ้อนนะครับผม นี่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่โอเค ผ่านด่าน2-7แล้วนะครับผมประมาณนี้เลย ทีนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าในตัวแผนที่เนี่ยมันจะมีแบบจุดแดงๆเห็นไหมครับ อันนี้อย่างเช่นอันนี้นะเราลองมาต่อสู้ดูแล้วกันนะครับผม มาสำรวจดูนะครับ ก็จะให้เราไปต่อสู้เหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันเป็นพื้นที่พิเศษ ซึ่งเวลาเราต่อสู้เนี่ยเราจะได้ไอ้เจ้านี่มาเห็นไหมครับนี่ฮะเป็นเพชรตรงนี้นะครับผมก็กดเข้าไปต่อสู้ดูนะครับต้องบอกเลยว่าไอ้ตัวตรงนี้เนี่ยมันจะเก่งกว่าปกตินะดังนั้นก็เรามาระวังให้ดีๆกันละกันนะครับผมเดี๋ยวรอมันโหลดก่อนมาแล้วนี่ครับ โอเค ข้ามไปเนื้อเรื่องข้ามไปเลยนะครับ เนี่ย มันจะเก่งกว่าปกตินะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆนะครับ โอเคยิงไป นี่ อุ้มปุ้มอย่าให้มันเข้ามาหาเราได้นะ โอเคยิงอยู่ตัวนี้อุ้มให้เลือดมันลดลงเยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมแนะนำว่าให้เราทำการอัปเกรดตัวละครให้ดีนะครับเห็นไหมตัวละครผมตายไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> มันโดนยิงแบบกระหน่ำมากนะ อย่าเอาตัวออกไปจากที่กำบังนะครับ โอเค reload ก่อน เนี่ยถ้ามันยิงมาแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งไปแบบนี้เนี่ยเห็นป่ะโดนแล้วโอ้ตายหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย มันเก่งนะครับมันเก่งนะ ผมดูท่าทางแล้วว่าผมจะสู้ไม่ได้ว่ะนะครับอันนี้ อุ้ม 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 นี่เนี่ย เนี่ยมันไม่ตายง่ายนะ นะครับ ตุ้ม ตุ้มโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวตุ้ม เหลือ2ตัวเหลือ2ตัว <laughs> เอาดิเพื่อน เหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียวนี่แน่นี่แน่เอาหมดแล้วเรียบร้อย <laughs> ไม่น่ารอด นี่ โอ้โหสุดจัดนะฮะ เรียบร้อยครับผม สู้ไม่ได้นะครับภารกิจล้มเหลวอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในส่วนของการต่อสู้นะ นะครับก็เสียดายว่าสู้ไม่ชนะนะครับผมคือมันยากกว่า ที่เราสู้ปกติผ่านด่านทั่วไปนะครับต้องทำการอัปเกรดตัวละครให้มันเก่งขึ้นก่อนนะครับประมาณนั้นนะก็เอาเป็นแบบบรรยากาศคร่าวๆให้ดูนะครับในส่วนตรงนี้นะทีนี้ก็เดี๋ยวเรากลับออกไปด้านนอกก่อนก็แล้วกันนะครับลืมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าสมมุติเราเห็นจุดแดงๆตรงนี้เราลองกดเข้ามาดูนะ มันจะเป็นแบบว่าให้เรามากดรับของรางวัลได้เห็นปะเป็นรางวัลพวกเคลียร์ด่านอะไรต่างๆนะครับเนี่ยเราก็มากดรับให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวกดกลับออกไปที่เมนูหลักเลยแล้วกันนะครับกลับออกมาที่หน้าเมนูหลักนะครับทีนี้ในส่วนของตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของกาชาด้วยเนาะนะครับเกมแนวเนี้ยมันไม่มีกาชาก็คงไม่ใช่นะครับกาชาจะอยู่ตรงนี้เลยตรงการรับสมัครนะครับกดเข้ามาดู นี่ฮะ ตอนเราเข้ามาเล่นแรกๆเนี่ยมันก็จะมีให้เราได้นี่ครับเนี่ย10ใบมาฟรีๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็เนี่ยทำการสุ่มลองดูนะว่าจะได้อะไรบ้างนะครับจัดไปเลยละกัน มันจะมีให้เราสุ่มหลายแบบนะเห็นไหมแบบนี้ก็มีนะครับเนี่ยแบบนี้ก็มีนะไอ้นี่มันน่าจะเป็นแบบว่าแต้มเพื่อนนะสะสมแต้มเพื่อนมานะครับส่วนนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้จากไหนนะครับ น่าจะต้องใช้เพชรเติมเงินนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับแต่ว่าเนี้ยเรามีบัตรอยู่แล้วก็จัดไปนะครับผมมาสุ่มไปเลยครับผม โอเคมาแล้ว จะได้ตัวระดับดีๆหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ปึ๊บ โอเค มาฮะลากลงมา นี่อุ๊ยดูเหมือนจะมีสีทองอยู่นะ อุ้ย SSR ต้องมาแล้วชั่วโมงนี้นี่ไง อู้อันนี้ระดับ SR ครับนี่ตัวใหม่ ถ้าตัวใหม่เนี่ยมันจะขึ้นคำว่า new ขึ้นมาเนาะนะครับสังเกตด้านล่างตรงนี้นะครับน้องเดลต้าฮะ นี่ครับ ตัวระดับ SR เหมือนกันครับน้องมิฮาร่าครับผมตัวใหม่เหมือนกันเลยน่ารักทั้งนั้นดูดิ มาครับนี่น้องเราเนี่ยเบลต้าครับน้องเบลต้าระดับ SR เหมือนกันครับตัวใหม่เช่นกัน นี่ครับแล้วก็ระดับ SSR มาแล้ว ฮึบ มันคือน้องอะไรอุ้ยน่ารักว่ะนี่ครับน้องเอมม่าครับผมโอ้โหสุดจัด โอเคครับต่อไปเดลต้าครับตัวซ้ำ อ่ะอันนี้ตัวใหม่นะครับน้องไมก้าโอ้โหดูใส่ชุดดิ <laughs> เอามา อันนี้เป็นทหารนะครับเป็นทหารระดับ R ธรรมดาครับ
よろしくお願いいたします。
อ่ะ อันนี้ก็ระดับ R ธรรมดาครับ โอเคคือถ้าเป็นระดับ R เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับใส่หน้ากากใส่อะไรใส่ชุดแบบมิดชิดหน่อยนะฮะเห็นไหม
任せてちょうだい。
นะครับมันก็ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นนะเนาะนะครับผมโอเคได้ระดับ SSR มา1ตัวนะครับแจ๋วมากๆเลยนะฮะ ผมจะสุ่มได้อีกปะวะคิดว่าน่าจะสุ่มได้หรือเปล่า อันนี้ เอ๊ะทำไม มันไม่เหมือนกันหรือเปล่าเพชรตัวนี้ผมมีตั้ง 5,000 เนี่ยนะผมลองมาดูนะอันนี้ว่าผมจะสุ่มได้หรือเปล่า อ๋อเพชรไม่เพียงพอแสดงว่ามันเป็นเพชรคนละอันนะครับแล้วถ้าเกิดผมจะสุ่มแบบนี้อีกทีหนึ่งอ๋อนี่ไงใช้เพชรประมาณ900นะครับซื้อให้มันครบนะเอาอีกรอบหนึ่งแล้วกันมา จัดไปครับนี่ครับผม มันต้องมาสักตัวละวะ SSR เอาดิ ฮึบ โอ้ยครับลากลงมาอุ๊ย โอ้โหดูรอบนี้ไม่น่ามีว่ะ <laughs> มันล็อกหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหเห็นไหมมี SR อยู่2ตัวนะครับแค่เราเห็นแค่นี้แล้วก็รู้แล้วนะครับเปิดเลยแล้วกันนะฮะเนี่ย SR 2ตัวนะครับอันนี้ตัวใหม่ เนี่ยที่ได้มานะครับนี่จะเป็นน้องตัวนี้ โอเคนะครับก็เปิดดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของตัวละครเนาะนะครับ โอเคกดกลับออกไปนะฮะหน้าเมนูหลักนะครับตรงล็อบบี้ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวละครที่เราได้นะครับกดเข้ามาที่ตรงนิเกะตรงนี้นะฮะนี่ครับ มันก็จะมีตัวละครทั้งหมดเลยที่เราได้มานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่ตัวเก่านะครับผมซึ่งตัวนี้ที่ผมได้มาใหม่เนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะครับน้องเอมม่านะครับนี่ระดับ SSR นะครับผมเป็นไง อ๋อน่ารักนะครับโอ้อันนี้เป็นชุดที่แบบอ๋อเป็นตัวละครตัวอื่นไม่ใช่ชุดนะครับผมนี่ฮะทีนี้นะครับเราจะสามารถอัปเกรดเขาได้เนาะแล้วก็ทำการ limit break เขาได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครที่มันซ้ำนะครับเราสามารถกดเข้ามาตรง limit break ได้เห็นไหมเนี่ยถ้าเรามีซ้ำนะครับมีเอมม่ามาซ้ำก็ limit break ไปนะครับมันจะ up level เพิ่มเติมขึ้นไปได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการใส่พวกเนี่ยครับ item ต่างๆก็ใส่เข้าไปเลยนี่ฮะ โอเค ให้น้องเอมม่าแบบเก่งขึ้นมาหน่อยนะครับนี่เพิ่มความสามารถแล้วก็ตรงนี้ครับกดอัปเกรดในส่วนของเลเวลครับผมเนี่ยก็กดอัพไป
心が
นะฮะประมาณนี้เห็นไหม
期待に応え
สังเกตนะครับด้านล่างนะเราต้องใช้นะครับผมนี่ฮะ ก็จัดไปอัพให้มันถึงเลเวลอะไรก็แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราว่าเราจะอัพยังไงนะเนี่ยประมาณนี้ผมอัพแค่ถึง10ก่อนละกันนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นพวก skill นะครับ skill แล้วก็สามารถทำการอัพได้นะครับอันนี้จะเป็นคิวนะครับเดี๋ยวต้องรอให้มันปลดล็อกก่อนนะครับผมประมาณนี้นะนี่คือในส่วนของการอัปเกรดนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตรงนี้ด้วยนะครับเป็นระบบ ARK นะครับตรงนี้ก็คือเป็นการเข้าไปต่อสู้เหมือนกันนะครับสู้ผ่านด่านอะไรพวกนี้แหละนะครับแต่ว่าคือเวลาเราต่อสู้แล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยเราสามารถแบบว่าทำการเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าแบบได้ของมาด้วยนะครับเอามาเพิ่มความสามารถคล้ายๆกับเป็นระบบ roguelite อะไรประมาณนั้นนะครับผมเนี่ย เนี่ยผมก็จัดทีมจัดตัวละครลงไปเอาไปสู้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับมันยากอยู่นะครับผมดังนั้นเนี่ยผมจะยังไม่สู้แล้วกันนะครับเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับผมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวกดกลับออกไปนะ ทีนี้ก็ตัวเกมก็ยังมีตรงนี้ด้วยครับร้านค้านะครับผม ร้านค้าก็จะมีของแจกด้วยนะครับตรงนี้เลยเนี่ยแล้วกดเข้ามารับซื้อนะครับศูนย์เพชรเห็นไหมอันนี้คือเราได้มาแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับเราสามารถใช้เพชรที่เรามีเนี่ยมาซื้อได้เห็นไหมฮะตรงนี้แล้วก็มาลองเลือกซื้อดูนะครับส่วนอื่นๆก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นแบบว่า แต้มอะไรสักอย่างนะแล้วก็เอามาแลกซื้อได้นะครับผมเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยตรงนี้นะครับก็มาแลกซื้อได้นะครับผมแล้วก็อันนี้เหมือนกันครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีแต้มตรงนี้นะแล้วก็เอามาแลกได้เหมือนกันนะครับเป็นเศษชิ้นส่วนตัวละครอะไรก็ว่าไปนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำการ limit break นั่นเองนะครับผม เนาะก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ในส่วนของตัวเกมนะครับผมในส่วนอื่นๆเนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับยังไงก็ลองมาสำรวจตรวจสอบดูนะครับผมด้านล่างก็นี้ก็จะเป็นคลังนะก็คือกระเป๋าเราแหละนะครับเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่า เรามีอะไรอยู่บ้างในกระเป๋าเราประมาณนั้นนะครับผมยังไงก็คลิปนี้นะผมจะเอามาฝากไว้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะฮะไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม